ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้น เฉลยต่อนะคะ ในทศนิยม ในเรื่องของทศนิยมของป .ห้า นะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดสาม นะคะ อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง กันเลยนะคะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง หน้า หกสิบเก้า นะคะ อ่ะ เขียนอยู่ในรูปของทศนิยม เรามาดูเศษส่วนต่อไปนี้ เราจะเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมได้อย่างไรนะคะ เราต้องทำให้ส่วนเป็นสิบ ส่วนเป็นร้อย ส่วนเป็นพันก่อน ถ้าส่วนเป็นสิบ ถ้าตัวส่วนเป็นสิบ ก็คือทำอยู่ในรูปทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ อ่า หนึ่งตำแหน่งนะคะ ถ้าส่วนเป็นร้อยก็ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ส่วนเป็นพันก็ทศนิยมสามตำแหน่งที่คุณครูให้นักเรียนจดไปครั้งที่แล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งอันนี้ นะคะ ได้ทำให้ดูไปแล้วนะคะ อันนี้ได้เศษเก้าส่วนห้า เศษเก้าส่วนห้า เปลี่ยนส่วนห้าให้เป็นส่วนสิบได้โดยการคูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นเศษสิบแปดส่วนสิบนะคะ เศษสิบแปดส่วนสิบ นะคะ ก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งส่วนเป็นสิบนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งจุด แปด นะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองจะเห็นว่าส่วนเป็นอะไรคะนักเรียน อ่า ส่วนเป็น ห้าสิบ เราก็ต้องทำให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมคะ โดยการคูณสองทั้งเศษและส่วน ยี่สิบเก้าคูณสองได้ห้าสิบแปด ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เพราะว่าห้าสิบคูณสองได้หนึ่งร้อย เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะว่าส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ เราก็เขียนห้าสิบแปดรอไว้ แล้วก็นับจากทางขวาไปทางซ้ายสองตัวได้ ศูนย์จุด ห้าแปด นะคะ ได้ ศูนย์จุดห้าแปด ในข้อที่สองนะคะ อ่า ตอบ ศูนย์จุดห้าแปด นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลย ข้อที่สาม เศษหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าส่วนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราคูณอะไร เพื่อให้เป็นส่วน หนึ่งพัน อ่า คูณแปดทั้งเศษและส่วน จะเห็นว่าคูณแปดทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คูณแปด ได้ เก้าร้อยหกสิบแปด ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ส่วนเป็นพันแล้วก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเป็น เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดเก้าหกแปด ในข้อที่สาม ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่มันเป็นจำนวนคละ เราทำจำนวนคละให้เป็นเศษอะไร เศษเกินก็จะได้เป็นอะไร ส่วนยังคงเป็นสี่ จากนั้นเราก็ทำไม เราเอาสี่ไปคูณสองเป็นแปด บวกสามเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสี่ เศษสิบเอ็ดส่วนสี่ เราทำส่วนสี่ให้เป็นส่วนร้อยได้โดยการคูณยี่สิบห้าทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นสิบเอ็ดคูณยี่สิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อย เพราะว่าสี่คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยนะคะ จากนั้น ส่วนเป็นร้อยแล้วเราทำไมต่อ อ่า มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งนะคะ ได้ สองจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะคะ ไอ้โทษที สองจุดเจ็ดห้า นะคะ ในข้อที่สี่ ได้ สองจุดเจ็ดห้า นะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลยในข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าอันนี้ทำให้ดูไปแล้วนะคะอ่ะมาดูต่อ นะคะ ในข้อที่ห้าส่วนเป็นแปดสิบนะคะ หารสอง หรือบางคนไม่หารสองก็ไปคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ได้ ครั้งที่แล้วคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ก็จะได้เป็น อ่าสี่สี่อ่านี่ก็สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน หนึ่งพัน นะคะ เพราะว่าหารสองได้เป็นเศษสิบเก้าส่วนสี่สิบนะคะ เศษสิบเก้าส่วนสี่สิบ สี่สิบก็ต้องคูณอะไรเพื่อให้ได้ หนึ่งพัน คูณอะไรคะ อ่า คูณยี่สิบห้านะคะ ให้ได้ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าส่วน หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ส่วนเป็นพันแล้วทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ่า สามตำแหน่งได้ ศูนย์จุด สี่เจ็ดห้า นะคะ ในข้อที่ห้าได้ ศูนย์จุดสี่ เจ็ดห้า นะคะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า ในข้อที่ห้า ต่อไปในข้อที่หก อันนี้เราทำให้มันเป็นอะไรก่อน จำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ อ่า เอาส่วนยังคงเป็น ยี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ เอาสี่กับสอง ยี่สิบ ไปคูณกันได้ แปดสิบ แปดสิบ บวกสาม ได้ แปดสิบสาม นะคะ ได้ แปดสิบสาม ส่วน ยี่สิบ ตามอันนี้เลยนะคะ ส่วน ยี่สิบ ทำส่วนให้ส่วน ยี่สิบ ให้เป็นส่วนร้อยโดยการคูณห้าทั้งเศษและส่วนได้เศษ สี่ร้อยสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ส่วนเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ่า ทศนิยมสองตำแหน่งได้ สี่จุดหนึ่งห้า นะคะ ในข้อที่หก ตอบ สี่จุดหนึ่งห้า ในข้อที่หก ต่อไป นะคะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม นะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบ อ่า เรามาต่อแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ในหน้าที่ เจ็ดสิบ กันก่อนเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเติมคำตอบในตาราง เขาให้ตารางมา อ่ะ เรามาดูทีละตัว เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังทีละตัว นะคะ อันนี้ ทำเป็นจำนวนเต็มหน่วย เราก็ดูที่หลัก ดูตำแหน่งที่เท่าไหร่ อ่า ดูอันนี้ ดูที่เลขเจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า เจ็ดก็ปัดขึ้นจาก จากสี่เป็นอะไร เป็นห้านะคะ ตัวนี้ ต่อต่อไป อันนี้เราดูที่เลขอะไร อ่ะ เปลี่ยนสีนิดนึง เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย อ่ะ นะคะ อันนี้ก็ดูที่ เลขอะไร เลขเก้านะคะ ตัวหน้าก็ปัดขึ้น ก็จะได้เป็น สี่จุดแปด เห็นไหมคะ อันนี้ได้ สี่จุดแปด ต่อไป สองตำแหน่งได้ สี่จุดเจ็ดเก้า นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง หนึ่งจุดสาม เก้าสี่ ทำเป็นจำนวนเต็มหน่วย ก็ดูตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขสาม เพราะฉะนั้นตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม ยังคงเป็นหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปทำเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ไปดูตำแหน่งที่สองเป็นเลขเก้า เห็นไหมนักเรียน เป็นเลขเก้า ตัวนี้นะคะ เราก็ตัวหน้าก็ทำไมปัดขึ้นจากสามเป็นสี่ได้ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวต่อไป อันนี้ นะคะ เป็น ดูตำแหน่งที่สามนะคะถ้าเป็นทศนิยมสองสองตำแหน่งดูตำแหน่งที่สามเป็นเลขสี่ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมได้ หนึ่งจุดสามเก้า ต่อไปข้อที่ห้า อ่าไม่ใช่ข้อที่ห้าข้อที่สาม ห้าจุดศูนย์สองแปด อันนี้ ถ้าทำเป็นจำนวนเต็มดูตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขอะไรเลขศูนย์ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ต่อไปทำเป็นทศนิยมสองตำแหน่งอันนี้ดูตำแหน่งที่เท่าไหร่ดูเลขโดดที่ตำแหน่งที่สองทศนิยมตำแหน่งที่สองเป็นเลขสองตัวหน้าก็ยังคงเหมือนเดิมได้ห้าจุดอะไร ห้าจุดศูนย์ ต่อไปตัวต่อไป ทศนิยมสองตำแหน่งให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่สามก็คือเลขแปดตัวนี้นะคะตัวหน้าปัดขึ้นนะคะตัวหน้าปัดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจากสองเป็นสามได้ ห้าจุดศูนย์สาม ในข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่ ห้าจุดแปดสามหนึ่ง อันนี้ถ้าทำเป็นจำนวนเต็มดูตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขแปดเพราะฉะนั้นตัวหน้าปัดขึ้นจากเก้าเป็นสิบเห็นไหมคะต่อไป ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่สอง เป็นเลขสาม ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมได้ เก้าจุดแปด เห็นไหมคะดูทีละตัวนะค่อยๆดูต่อไปทศนิยมสองตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่สาม นะคะอันนี้ ให้ดู ดูนะดูแลทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่ อันนี้ ทศนิยม ให้เราดูนะอ่ะเราเขียนไว้เลยคราวที่แล้วเหมือนครูจะเขียนไว้ให้ดูแล้วนะคะทศนิยม อันนี้ ตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่หนึ่งอันนี้ทศนิยมตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามนะคะครูให้เขียนไปแล้วนะคราวที่แล้วอ่ะข้อที่ ข้อที่สี่ตรงนี้ตอบสิบตรงนี้ตอบ เก้าจุดแปด ตรงนี้ตอบ เก้าจุดแปดสาม นะคะเพราะว่าอันนี้ดูตำแหน่งที่สามเป็นเลขหนึ่งตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมได้ เก้าจุดแปดสาม ต่อไปข้อที่ห้า ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้า อันนี้ถ้าทำเป็นจำนวนเต็มดูตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่งตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมยังคงเป็นศูนย์ ถ้าทำเป็นตำแหน่งที่หนึ่งตัวนี้ ให้ดูทศนิยมตำแหน่งที่สอง เลขสี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะคะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไปตัวนี้ ทศนิยมตำแหน่งที่สอง ให้ดูอะไรอ่ะอันเนี้ย พูดง่ายๆ ศูนย์จุด หนึ่ง สี่เก้า ก็ต้องดูตำแหน่งที่อะไร ตำแหน่งที่สามใช่ไหมนักเรียนอันนี้ตัวหน้าปัดขึ้นเห็นไหมได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะข้อที่หกได้สิบเอ็ดอันนี้ ข้อนี้ได้ สิบจุดหก นะคะแล้วก็ สิบจุดหกหนึ่ง ต่อไปข้อที่เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ได้ศูนย์ได้ศูนย์แล้วก็อันนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์ ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะในข้อที่เจ็ดโอเคนะผ่านแล้วนะ อ่ะใครไม่ทัน กดหยุด stop แล้วดูนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูด้านล่างกันต่อนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ด้านล่างนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบ ข้อสองใหญ่ เขาบอกว่าตอบคำถามยกตัวอย่างทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง สามจำนวนที่มีค่า ประมาณเป็นหก ประมาณคือหมายถึง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตัวเนี้ยเราประมาณค่าเราได้เป็นหก เพราะฉะนั้น มันเริ่มจาก ห้าจุดห้า นักเรียนดูนะ จริงไหม ห้าจุดห้า อ่า ห้าจุดห้า เพราะว่า ห้าจุดห้า ประมาณค่าปัดขึ้นจาก ห้า เป็น หก ห้าจุดหก ก็เหมือนกัน ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า ห้า จุด จนถึง ห้าจุดเก้า ก็ปัดขึ้นเป็นหก แต่ถ้า ห้าจุดสี่ ลงมา อย่างจุดสี่ลงมาตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเห็นไหมได้เป็นหก เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ ห้าจุดห้า จนถึง หกจุดสี่ ก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่สอง และข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่สองบอกว่ายกตัวอย่างทศนิยม สองตำแหน่ง สามจำนวนประมาณค่าเราได้ สี่จุดห้า นะคะ อ่ามีอะไรบ้าง นะ ก็ สี่จุด สี่ห้า นะคะ อ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดู ทำไมถึงเป็น สี่จุดสี่ห้า นะคะ ตั้งแต่ สี่ จุด สี่ห้า เพราะว่า ห้า ปัดขึ้น เห็นไหมนักเรียน จาก สี่ เป็น ห้า ได้เป็น สี่ จุด ได้เป็นอะไร เดี๋ยวนะ ยังลบนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็น สี่จุดห้า เห็นไหม ตั้งแต่ สี่จุดห้า จนถึง ห้าจุด โทษที อ่า ห้าจุด อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษทีนะ ยังลบ สี่จุดสี่ห้า จนถึงอะไร สี่จุดห้า ห้าสี่ ถูกไหม สี่จุดห้าสี่ สี่จุดห้าสี่ จุด ห้าสี่ เพราะว่าพอประมาณค่าแล้วตัวหน้ายังทำไม ยังคงเหมือนเดิมเห็นไหม ถ้า สี่จุดห้าห้า มันปัดขึ้นแล้วมันจะเป็น สี่จุดหก มันจะไม่ได้ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่นักเรียนสามารถยกตัวอย่างได้ในข้อที่สองก็คือตั้งแต่ สี่จุดสี่ ห้า จนถึง สี่จุดห้าสี่ นะคะ ในข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม นะคะ ข้อนี้ เขาบอกว่ายกตัวอย่างทศนิยมสามตำแหน่ง สามจำนวนที่มีค่าประมาณเราได้ หนึ่งจุดสองเก้า หนึ่งจุดสองเก้า เราเริ่มที่จากอะไร หนึ่งจุด สองอะไร อ่ะหนึ่งจุดสองแปด แปดห้า จนถึงหนึ่งจุด สอง เก้าสี่จริงไหมนักเรียนเรามาดู อ่ะ เราดูตำแหน่งนี้ถ้าเป็นห้าตัวหน้าทำไม ปัดขึ้นก็จะได้เป็น ได้เป็นอะไรคะ หนึ่งจุดสองเก้าเห็นไหม จากห้าปัดขึ้น อ่ะ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปปัดขึ้นตัวหน้าก็จะเป็นจากแปดเป็นเก้าส่วนตัวนี้ถ้าเป็นสี่ สี่ลงมา ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นห้ามันต้องปัดขึ้นเพราะฉะนั้นข้อที่สามตัวนี้ที่นักเรียนสามารถเอามาใส่คำตอบได้ก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดสองแปดห้า จนถึง หนึ่งจุดสองเก้าสี่ ในข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มีค่าน้อยที่สุดมีค่ามากประมาณเป็น สิบน้อยที่สุดก็คืออันนี้ เพราะว่าประมาณค่าได้เป็น สิบมันเริ่มตั้งแต่ศูนย์ เก้าจุดห้า จนถึง สิบจุดสี่ นักเรียนแต่เขาบอกว่าน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็ต้องเริ่มที่เริ่มที่เท่าไหร่ เริ่มที่ เก้าจุดห้า นะคะในข้อที่สี่ต่อไปข้อที่ห้า เหมือนกันนะคะ ประมาณค่าได้มากที่สุด อ่ะ เขาบอกว่า เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดสี่เก้า ประมาณค่าได้มากสุด เพราะว่า ประมาณค่าได้มากสุด ดูจากตรงนี้ นะคะก็ปัด ยังคงเหมือนเดิมนะคะยังคงเหมือนเดิมเห็นไหมยังคงเป็นเจ็ด นะคะยังคงเป็นเจ็ด เนาะ โอเค ในข้อนี้ นะคะในข้อที่ห้าอ่ะ ทีนี้ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เพียงเท่านี้นะคะเฉลยแบบฝึกหัดในข้อในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง จนถึง สองจุดสาม เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมไปแก้ไขข้อที่ผิดด้วยนะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน นะคะค่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบายเฉลยแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ